สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวนะครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับผม วันนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับใครที่พลาดการลดราคาจอย PlayStation สี่ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ Sony ประเทศไทยนะครับได้ทำการออกประกาศมาใหม่เลยนะครับ คล้ายๆกับจะเป็นการต่ออายุโปรโมชั่นนะ ว่าใครที่ซื้อจอย PlayStation สี่ นะครับ ในวันที่ สิบ ถึง สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ ยังได้ลด ห้าร้อย บาทอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้จอย DualShock สี่ นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย จะสามารถซื้อหาได้ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยประกาศนี้นะครับมาจากหน้า Facebook Page ของ Sony ประเทศไทยเองเลยนะครับผม โดยสีที่เขาทำการลดคราวนี้นะครับ มีอยู่ หก สีนะครับ ก็คือ Jet Black Magma Red Red Camouflage Green Camouflage Midnight Blue แล้วก็ Steel Black ครับ แน่นอนนะครับว่าลายพิเศษอื่นๆนะลาย Limited Edition พวกนี้ไม่ได้ลดอยู่แล้วนะครับ โดยสามารถหาซื้อออฟไลน์นะครับ ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Sony ทั่วประเทศเลยนะครับผม หรือว่าถ้าจะซื้อออนไลน์นะครับ ผมลองเปิดดูหลายร้านเนี่ยก็ทำการลดราคาต่อเนื่องนะ อย่างเช่นร้านที่ผมใส่ลิงก์เป็นประจำนะครับ ก็คือร้าน เอ็น เอ เอส ร้านนี้ก็ยังลดราคาอยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์แรกได้นะครับผม ถ้าแบบนั้นถ้าท่านผู้ชมนะครับทำการซื้อจอยนะ ลุงแมวก็จะได้ค่าคอมนิดหน่อยนะครับ โดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ส่วนลดเท่าเดิมนะครับ ไม่เสียอะไรเลยนะ ก็เป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่กำลังหาจอยเพิ่มนะ ไม่ว่าจะเป็นจอยสำหรับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวนะครับ หรือว่าจอยที่สองสำหรับตัวเองนะ เอามาสลับเล่นนะ ตอนที่เราชาร์จนะครับ ก็ช่วยยืดระยะนะครับ การใช้งานของจอยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้ยาวนานขึ้นนะครับ ก็สลับกันเล่นนะ ส่วนใครนะครับที่ยังลังเลแล้วก็กังวลว่าซื้อตอนนี้เนี่ย เจ้าจอย DualShock สี่ เนี่ยสามารถไปเล่นกับเครื่อง PlayStation ห้า ได้ไหมนะครับ จอย DualShock สี่ นะครับ สามารถเล่นกับเกม PlayStation สี่ บนเครื่อง PlayStation ห้า ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถนะครับที่จะใช้จอย DualShock สี่ นะครับในการบังคับเกม PlayStation ห้า ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าจะซื้อจอยตัวนี้ไปแล้วก็จะเล่นกับเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ย ผมแนะนำว่ารอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งซื้อนะ รอเครื่อง PlayStation ห้า ออกนะครับผม แล้วก็ค่อยซื้อจอย PlayStation ห้า แบบนั้นก็จะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใน สองถึงสาม ปีนี้นะครับ ยังไม่คิดว่าจะซื้อเครื่อง PlayStation ห้า นะ การซื้อจอย DualShock ที่มีลดราคาประมาณ ห้าร้อย บาทนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เท่าที่ผมตามโปรโมชั่นอย่างเป็นทางการของ Sony มาราคา ห้าร้อย บาทเนี่ย ก็จะเป็นราคาที่ลดเยอะที่สุดแล้วนะครับ ในการลด DualShock นะ ถ้าไปซื้อออนไลน์นะครับ แล้วก็ไปบวกกับคูปองนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็อาจจะได้ราคาลดลงไปอีกหน่อยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงกลางเดือนแล้วนะ สำหรับหลายคนนะครับ ก็จะจนกรอบเหมือนผมเลยนะ ก็สามารถรอนะครับ ให้เงินเดือนออกนะ แล้วค่อยไปซื้อช่วงปลายเดือนก็ยังได้นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยดำเนินไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับผม ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ มาอัปเดตกันหลังจากไม่ได้อัพวิดีโอมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเลย ก็คิดถึงทุกคนนะครับผม สามารถสนับสนุนช่องแมวนูนได้นะครับ โดยการกดจอยใต้วิดีโอนะครับ ก็จะเป็นสมาชิกนะ เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็เพิ่มพลังให้ลุงแมวนะ ในการทำวิดีโอต่อๆไปนะครับ ถ้าอยากติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับ มีอัปเดตรายวันนะครับ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันเขียนคอนเทนต์นะ ก็สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับ สามารถไปกดไลค์แล้วก็ไปกด Follow ได้นะครับผม หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกริ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ